กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่ผมSNIMZnก็เดิมนะครับผม วันนี้ผมก็สิกลับบ้านที่กาฬสินธุ์นะครับผมเป็นบ้านย้ายไปเข้าดาวกับครอบครัวนะครับผม จะบรรยากาศสิเป็นยังไงกัน หลังจากนี้นะผมเดินทางก่อน ตอนนี้ก็สิไปเติมน้ำมัน เติมน้ำมันเติมน้ำมันเช็คลมยางอ่านั่นละ โอ้ยสั่งแคมมาท่านใดใส่ แต่บ่บอกดอกแคมสำนักใด ฮะ กลับกาฬสินธุ์ ฮะ
ไปก็เห็น
เออไปเข้าดาววุ่น ไปเข้าดาวอยู่วุ่น
บ้านเมียอยู่บน
บ้านย้ายบ้านย้าย งานดีป่ะ ปีใหม่ ไปวัดไปใส่บัวเรียนมาบุ เอา ฝากติดนะฝากติดนะ ครับผม ครับ ฮะ ครับผม เติมลมกัน
ใช่ เลย คือคนนี้เลย
นะฮะโค้ด นะฮะโอ้ เป็นตาฮักปานนี้ เคอรี่มาส่งหน่อยบ่ พร้อมออกเดินทางแล้วครับผม ขอให้ลูกเดินทางปลอดภัยเด้อปุ้ย ผมจะเลี้ยวลัดไปทางบ้านน้องอีตื้อนะครับผม โอ้ไปทางน้องน้องอีตื้อ ยางหัวดีดีครับทางนี้ ก็รู้เป็นอย่าง ขั้นใดกับขั้นแล้ว สมัยเอาเบลอาร์มาโอ้ยยังมาหาเบลอาร์แล้วตะกี้ ขี่ทางนี้ ยางหัวได้จูงกันก็พอกับแม่แล้ว โอ้เลี้ยวเดี๋ยวบ่เนาะครับ นี่ผมว่าสิไปนี่แหละ น้องอีตื้อ ผมมาทางไปผมมาไปทางย่างตลาดเนี่ยครับ มันอ้อม อันนี้ใกล้กว่า ขอแซงก่อนเด้อผมยัง นี่ก็เป็นป่าดงระแนงนะครับผม ก็เอาทางทางเหียทางตัวนี้ โอ้ขยายถนนกว้างเลยเด้นี่ ว่ามันเป็นหกเลนหมดเด้นี่ ฮอดแล้วครับตลาด ตลาดกลางดงระแนง ยอกมา
ร้อนระมานานๆเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำดูแลมคม ทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น
บรรยากาศดีดีครับ
สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน
โอ้ทาง กาฬสินธุ์นะครับผม บรรยากาศดี
หัวใจ
ตรงไฮ่ตรงหน้า
ของคน
เย็นดีครับผม
ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ
โอ้คุณป้าอ้อย
ในคืนคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป
ป้ากล้วยโอ้ย งามครับ เย็นดีบรรยากาศดีบัน
ยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทาง
ลูเล่เป็นสุดยอดจักรยานไฟฟ้า ขับเคลื่อนด้วยระบบมอเตอร์ ไม่มีสายพานมี stand ตั้งคู่และ stand ตั้งข้าง ที่มีสองเบาะเบาะคนหน้าปรับความสูงต่างระดับได้ เบาะคนซ้อนมีที่อิงหลังเหมือนสุดยอดรถออกทริป แฮนด์บาร์เป็นของ แซด แปดร้อย ด้วย smart key อัจฉริยะตามหารถได้ และทำความเร็วได้ที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถวิ่งได้ สามสิบ กิโล แต่ไม่รู้จริงไหมครับผม